ถ้าพูดถึงเกมออนไลน์เสน่ห์หนึ่งที่พี่คิดว่าทุกคนจะต้องใฝ่ฝันถึงและต้องทำให้ได้ก็คือการล่าบอส
ใช่แล้ว
ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมารำลึกความหลังในการล่าบอสกัน
อ่า
วันนี้เดี๋ยวบอกเราต้องแนะนำตัวก่อนวันนี้เราอยู่กับใครมั่งทีมงาน Online Station วันนี้
จุ๊บแจงค่ะ
แล้วก็ผมลนาจูเนียร์นะครับ วันนี้เราเป็นตัวแทน2คนนะที่จะมานำเสนอประสบการณ์ล่าบอสครั้งล่าสุดของเรา
อ่า
ถามนี้ก่อนล่าสุดแจงเคยล่าบอสนานหรือยัง
ตั้งแต่ที่ก่อนที่จะมาทำงานอีกนะประมาณสัก2 ปีได้แล้วอะ2 ปีกว่า
2 ปีกว่าแล้วไม่เคยล่าบอสมาก่อน่
นานมากใช
โหจะบอกว่าพี่เองก็ใกล้เคียงกันเลยนะนานแล้วแหละที่ไม่ได้แบบมาล่าบอสแบบ
กี่ปีแล้วคะ
โหปีกว่าๆแล้ว
โอ้ยไม่ธรรมดานะ
ที่ไม่เคยล่าบอสแบบตัวใหญ่ๆจริงจังต้องมาเป็นปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
บอสตัวท้ายครั้งที่ล่าตัวใหญ่แค่ไหน
น่าจะใหญ่กว่าบอสตัวที่เห็นเมื่อกี้สักประมาณ2 เท่าได้อะค่ะ
2 เท่าอ๋อพอดีพี่เล่นมาเยอะไงล่ามาหลายแล้วแหละก็ปกติเวลาแจงมาล่าบอสเงี้ยอาชีพที่แจงชอบจะเลือกเล่นน่ะแล้วมากับตี้เนี่ยเป็นอาชีพอะไรส่วนใหญ่เป็นพระปะ
อืม ส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพที่อยู่ไกลๆอะค่ะไม่ชอบอยู่ใกล้เพราะว่ากลัวตายคนอื่นตายแล้วเราก็ไม่สนไงตัวเราห้ามตายไงไม่เอาแต่ก็จะเป็นพวกพระแล้วก็พวกเมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อ๋อ เออ อ่าซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าบอสตัวเนี้ยที่เรามาล่าเนี่ยเรามาซ้อมมือเพื่อที่เราจะไปล่าบอสใน
อ่า
dungeon ที่เก่งที่สุดในเกมนี้
ตอนนี้มาตีกิ้งกือก่อน
ตอนนี้เรามา warm มือก่อนเพราะว่าต้องบอกว่าตี้เนี้ยเราเพิ่งฟอร์มทีมเป็นครั้งแรกไอ้อย่างวันนี้หนูเล่นเป็นอาชีพอะไรคะ
ใช่ เป็นพระค่ะออนไลน์3ค่ะจะบอกว่าตอนแรกไอเห็นไอ้บอสตัวเนี้ยน่ากลัวมากเลยนะตัวมันใหญ่อะแล้วดู skill มันดีอลังการอะแจงก็เลยแบบไม่เข้าดีกว่าอยู่ข้างหลังเนี่ยแหละ
ใช่พี่ก็เห็นว่า <laughs> เออ
คนอื่นตีไปเถอะ
ใช่พี่ก็คิดว่าโอ้โหนี่พี่เล่นเล่นเป็นดาบสองมือเป็นตัว damage รู้นะเป็นตัว damage แต่ไม่ค่อยกล้าเข้าไงเพราะแบบไม่เคยเจอบอสที่มันแบบอลังการแบบนี้มานาน
ใช่แล้วดูตอนนี้ตาย
<laughs> เพราะว่าตัวเรามันเทพเกินไปไงแล้วเราดันมาซ้อมมือกับตัวเล็กๆใช่ไหม
ตอนแรกเห็นเป็นแบบโหมังกรอลังการเลยนะตอนนี้กิ้งกืออะ
อ่า ตายไปกิ้งกือ
แบบกิ๊กกี้อะ
<laughs> เออ
อันนี้เรายังไม่เอาจริงแต่ว่าที่เราจะเอาจริงเนี่ยคือตอนนี้
ใช่นี่เรามาเดินทางมาถึงยังแผนที่ที่เรียกว่าแผนที่หยินซาภายในเกม
ค่ะ
ซึ่งจะมีบอสเนี่ยพี่เขาขี่เสือรอเราอยู่แล้ว
เอาแมวแมว
มีแมว จุดเด่นของเกมนี้เนี่ยที่พี่ชอบเลยอย่างหนึ่งคือเวลาเข้า dungeon ปุ๊บแล้วถ้า dungeon มีบอสอยู่เนี่ยมันจะมี cutscene อยู่อย่างเมื่อกี้โหบอสกระทืบรอ
ใช่
แล้วจุดแรกเลยที่เห็นแล้วรู้สึกแบบช็อกก็คือขนาดของมันเห็นครั้งแรกที่แบบโหไม่กล้าเข้าอ่ะแบบว่า
ต้องมีขู่ก่อนไงขู่ก่อนที่เราจะไปถึงตัวมันทำให้แบบตัดกำลังใจเราไป
ใช่ ต้องบอกว่าช็อตเนี้ยต้องรอให้ knight ไปเปิดเลยจริงๆนะเพราะไม่กล้าเข้าเลยแล้วเบื้องหลังกว่าที่จะมาถึงบอสตัวนี้ได้เนี่ยต้องผ่านมอนที่อยู่ในแผนที่รู้สึกเรา
ใช่
เกือบเกินครึ่งชั่วโมงนะกว่าจะมาถึงบอสได้เนี่ย
ขนาดบอลยังโหดอ่ะบอลโหดมากกว่าจะตายแต่ละตัวคือลำบากมากแล้วคิดดูบอสจะขนาดไหน
<laughs> เออ แล้วก็เหมือนเป็นบอส MMO ที่แบบ อยู่ระดับเกรดพรีเมียมคือมาหมดเลยครับ
อืม โอ้โหดู
damage สกง skill
โดนไปหมื่นกว่าทีนึง
เออ โอ้โดนไปทีแบบครึ่งหลอดนี่ต้องบอกเลยว่าไม่รู้ว่าตัวเรานี่ของเทพสุดหรือยังถ้าของเทพสุดแล้วโดน damage ขนาดนี้นะไม่อยากนึกภาพผู้เล่นธรรมดาที่จะมาเลยว่าต้องใช้กี่คนของต้องตีบวกเท่าไหร่
ลำบากมากดูพระคือไม่เข้าค่ะเข้าไม่ได้แล้ว
คือต้องฮิวหมูแล้วถอยใช่ไหม
คือจะบอกว่าพระเนี่ยมันจะมีเป็นวางวง
ฮิวแบบฮิวเป็นวงใช่ไหม
ใช่ที่เป็นหมู่แต่ว่ามันจะเป็นวางวง
ฉะนั้น
มีประมาณสักสอง skill มั้งที่แจงมีใช่ต้องเข้ามาก่อนวางวงแล้วก็หนีไป
ต้องเข้ามาก่อน แล้วพอเข้ามาทีหมื่นกว่าก็วิ่งไปกดยาแป๊บนึง
ใช่
<laughs> ยิงไม่เลยไปกดยา
ต้องขอขอบคุณ GM จริงนะคะที่ให้ยาเทพลงมาไม่งั้นก็ไม่รอดเหมือนกัน
เออ ใช่เพราะว่าอันเนี้ยต้องใช้หมดเลย skill เห็นป่ะอย่างตัวพี่เองเป็นตัว damage มี skill สองแผงต้องใช้ให้ครบแล้วไหนจะต้องปั๊มยาตัวเองเพื่อชีวิตรอดอีก
อ่า
คือแบบโอ้โหสุดยอดจริงๆประสบการณ์นี่แบบมัน กลิ่นอายเก่าๆมันกลับมาเลยอ่ะ
ใช่ค่ะคิดถึงเนาะคิดถึงช่วงเวลานั้น
ใช่พวกเสน่ห์เกม MMO มันต้องอย่างเงี้ยมันต้องแบบช่วยกันไม่บอกว่าวันนั้นอ่ะเราเองก็ไม่ได้แบบมาล่าแบบไก่กาด้วยนะเราใช้ TeamSpeak นะในการคุยกันว่าเฮ้ยใครจะยังไงจะฮิวตอนไหนจะเปิดอะไรตอนไหน
อืม ชอบเกมแนว MMO ตรงที่ว่าเวลาล่าบอสเนี่ยมันต้องใช้ความสามัคคีด้วยเนาะ
มันต้องสื่อสารกันในทีม
นอกจากแบบ นอกจากของแล้วนอกจากการสื่อสารที่ดีแล้วความสามัคคีนี่ต้องมานะ
ใช่ อย่างพี่จะบอกเลยว่าถ้าเป็นในเกมจริงๆเนี่ยกว่าเราจะมาถึงจุดนี้เนี่ยมันต้องเวลด้วยกันกันมาหลายเดือนแล้วนะ
ไม่งั้นตาย
มันต้องเกิดความผูกพันและรู้ใจกันระดับหนึ่งแหละว่าเฮ้ยเวลาเราจะไปอะจุดที่ยากอย่างเงี้ยใครจะทำหน้าที่อะไรของที่ต้องเตรียมไปมีอะไรบ้างแผนต้องวางเลยแหละ
ใช่ค่ะ อ่า
ซึ่งโอ้โหวันนั้นเราก็TeamSpeak กันเจียวจ้าวเจียวจ้าวพี่เอาไงดีผมจะตายกดยากก่อนเลยเนี่ยบอกโอ้โหมันมาก
สนุกเนาะวันนั้นสนุก่มากค่ะมันมีความรู้สึกว่าเหมือนเราได้กลับไปเล่นเกมกับบรรยากาศเก่าๆกับเพื่อนของเราจริงๆอะ
ใช ใช่ นี่ขนาดแบบว่าเราแบบเพิ่งฟอร์มทีมกันมา แต่จะบอกว่าถ้าดูจากขนาดของบอสเกมเนี้ยพี่ว่า กำลังดีนะ เพราะว่าพี่เคยเจอบอสที่มันใหญ่เกินไปที่เราแบบเท่าเล็บขบอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
ความรู้สึกแบบเออมันก็แบบมันใหญ่เกินอ่ะคือเราไม่ได้เห็นตัวมันไม่รู้หน้ามันเจ็บปวดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออแต่เกมนี้เราสามารถที่จะเห็น
อืม <laughs>
ความยิ่งใหญ่ของมันได้ทั้งตัวและที่สำคัญคือตัวเราเล็กกว่ามันทำให้เรารู้ว่าเอ้ยเราเนี่ย
เห็น skill ด้วยเนาะ อ่า
คือมันมีความรู้สึกว่าบอสมันมีรัศมีที่ข่มเราอยู่อ่ะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยจะเห็นว่าฉากเฉิกเนี่ย บิ้วมาแบบคือมันใช่อ่ะ
เห็น skill ก็น่ากลัวแล้วอะ
ใช่โอ้โหแล้วความแสบของมันนี่ skill มี stun ถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ยล็อก
แล้วเป็นหมู่ด้วยนะ
เออ stun ไปเป็นหมูทำอะไรไม่ได้เลยแบบโอ้ยพระเจ้าจะกดยาอะไรเงี้ยกดไม่ได้
พาก็วิ่งเข้าวิ่งออกเงี้ยค่ะ
เออนี่จะเห็นได้เลยว่าพระวิ่งเข้าวิ่งออกว่าอยู่นานไม่ได้จะตาย
ทำอะไรไม่ได้ เจ็บค่ะเจ็บ
โหนี่กว่าจะล้มได้ก็นานนะพี่ว่า dungeon เนี่ยขนาดเราเทพๆเข้ามานี่เกือบชั่วโมงเนี่ยกว่าจะมาถึงบอสแล้วกว่าจะล้มบอสได้
เวลาบอสตายรู้สึกดีเนาะรู้สึกดีใจอะ
ใช่จะบอกว่าช็อตเนี้ยฟินมากตอนที่มันเห็นมันล้มแบบโอ้ฟินมาก
สำหรับประสบการณ์ความสนุกครั้งนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทีมงาน WOM Online นะคะที่ทำให้เราได้รับประสบการณ์ที่ดีๆเหล่านี้
ใช่ครับก็ต้องขอขอบคุณมากจริงๆครับแล้วเพื่อนๆไหนที่อยากมาลองกิน IMO แบบนี้อย่าลืมนะครับเกม WOM Online จัดเต็มจริงๆ
แล้วเจอกันค่ะ